Baan Chainan เรื่องบ้านครบจบที่เดียวสวัสดีครับ คุณลูกค้ารู้ไหมครับว่า ซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นรุ่นไหนที่เหมาะกับบ้านคุณลูกค้า วันนี้ผมจะพาคุณลูกค้าไปดู 5 ข้อแนะนำสำหรับคุณลูกค้าที่อยากได้เครื่องทำน้ำอุ่นรุ่นไหนที่เหมาะกับบ้านคุณ 1. กำลังวัตต์ที่เหมาะสม ถ้าบ้านคุณลูกค้าที่มีมิเตอร์ 15 แอมป์นะครับ แนะนำเครื่องทำน้ำอุ่น อัตรากำลังไฟไม่เกิน 3,500 วัตต์ แล้วก็สำหรับบ้านคุณลูกค้าที่มีมิเตอร์ไฟฟ้าอยู่ที่ 45 แอมป์สามารถเลือกนะครับเครื่องทำน้ำอุ่นได้ถึง 4,500 วัตต์ถึง 6,000 วัตต์กันเลยทีเดียว 2. ระบบตัดไฟรั่ว ELCB นะครับคุณลูกค้าต้องคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยนะครับต้องเลือกเครื่องทำน้ำอุ่นที่มีระบบตัดไฟรั่ว ELEB เท่านั้นนะครับแนะนำให้กดปุ่มรีเซ็ตเดือนหนึ่ง 1-2 ครั้งนะครับเพื่ออายุการใช้งานของเครื่อง 3. เลือกประเภทให้เหมาะสมนะครับสำหรับบ้านคุณลูกค้าที่น้ำเป็นน้ำกร่อย แนะนำให้ในส่วนของหม้อต้มพลาสติกหรือหม้อต้มจิวรอน ส่วนถ้าบ้านคุณลูกค้าเป็นน้ำประปาหรือน้ำทั่วไปนะครับแนะนำให้ใช้หม้อต้มแบบทองแดงนะครับจะให้อายุการใช้งานที่นานขึ้น 5. ติดตั้งโดยช่างมืออาชีพ และก็มีใบรับรองนะครับต้องมีสายดินเบรกเกอร์แยก เดินไฟเฉพาะเครื่องเพื่อความปลอดภัย สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจในส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่น พร้อมช่างบริการ home service นะครับซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นกับเรา เรามีช่างผู้ชำนาญการมีใบรับรองนะครับสำหรับร้านบ้านชัยนันท์นะครับมีโปรโมชั่นในส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่น ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแบรนด์อิเล็กโทรลัสแบรนด์ชาร์ปแบรนด์พานาโซนิกแบรนด์มาซูมาแล้วก็แบรนด์เบโคนะครับนะมีสินค้าโปรโมชั่นนะครับสนใจเครื่องทำน้ำอุ่น นึกถึงบ้านชัยนันท์เรื่องบ้านครบจบที่เดียวขอบคุณครับ